พ่อมึงอะมันน่ากลัวใช่ไหมนะ ไอ้ห่านะ เกมมุมมองบุคคลที่หนึ่งมาเลย จะไปตรง รถไฟ ไปตรงรถไฟใหม่ เมื่อกี้ลืมกดอัด มากูจะรีบไป โอ้ มันพวกตัวโหดๆทั้งนั้น ไปดูในข่าวไปได้ ฆ่าไม่ได้ นี่ควีนก็ฆ่าได้แต่มันตายยาก นี่ควีนอะ ฮะ อะไร โอ้ย โอเคกูไม่สนละ จะรีบวิ่งไปเลย ขอเตรียมตัวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาตอนเตรียมตัวเสร็จ โอเคเตรียมตัวเสร็จแล้วฮะ Let's go วู้ ไปที่รถไฟเหมือนเดิม แต่คราวนี้กูจะลุยคนเดียวละ ตัวห่าอะไรเต็มเลยเนี่ย จะไปทาง RDX Black มา กูไม่ไป กูจะไปทางนี้ กินให้อาจจะน่ากลัวหน่อย แต่กูสู้ไหวเว้ย ว่าหน้าไม่ไหวอะ ไปหาเพื่อนแป๊บนึง ตัดอะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเสร็จแล้วแต่มีตัวหาอะไรเต็มเลยเนี่ย วิ่ง เดี๋ยวกูฟันหลังให้ เอามาจากมีมนี่หว่า มีมหาอะไรสักอย่างนี่แหละ เข้าไปน้อยมากเบสเตอร์ แต่มันมาเลยวะ โอ้โห ขนาดนี้ไม่น่าไหวอะ อุ้ยอะไรวะ กูสู้สุดชีวิตอยู่แล้ว เกมนี้เสียงดังชิบหายวะ ไม่ โอเค ตาย โอ้ยไอ้ห่า ตายหนึ่ง อุ้ยไอ้ห่าเอ้ยกูสะดุ้งเลย เตรียมตัวคือตอนนี้ก็มาเตรียมตัวเสร็จแล้ว คลิปนี้อาจจะ1 ชั่วโมงอะ ไอตัวขาวๆไม่ต้องสนใจ มันจะผ่าน โอเคไปเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน ไอ้ไนเม มานี่เร็วปิดประตู CB เร็วๆ มาฝั่งนี้ ไอ CB อ่านชื่อมันไม่ถูกเหมือนกัน วัดตับกวักขาคน โอ้ ตายตัวหนึ่งละ โอ้ย สดชื่น โอ้โหมาอีกแล้ว เกมนี้เสียงดังมาก เบาเสียงกันด้วย เดี๋ยว ตัดนะมันยาวเกินไป แต่ โอเคมาถึงแล้ว CB มา สองคนก็ไหวเว้ย สองคนก็ไหวเว้ย ไอห่าเออ